สวัสดีครับทุกคนครับ Hot Issue วันนี้เราจะพูดถึงเรื่องของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหน่อย
ครับผม
ที่ชนะ ลิเวอร์พูลที่แอนฟิลด์2-1เฮ้ยแต่ทำไมเกฟวิลินทอนดูผิวคล้ำ
2-1 อะไรนะอ๋อ
ๆนี่มัน PNP ใช่ไหมอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ ดานโยไปอยู่กับผมมาในวันนั้นเราไปดูที่สตูดิโอของสยามกีฬามา
ครับผม ครับ อืม
คุณคิดเห็นยังไง
ก็สิ่งแรกก็ดูครึ่งแรกอะก็ดูวิธีการเล่นของมันอยู่อะเออก็เราโอเคอยู่เพราะว่าเราเห็นแท็กติกตั้งแต่แรกแล้วว่า
อ่ะ นะ อืม
วิธีการเล่นของมันอยู่ดูชัดมาก
ครับ
แล้วก็วันนั้นน่ะลิเวอร์พูลครึ่งแรกด้วยก็ดูมันแบบ มันดูมันไม่
ไม่
มันดูไม่
เขาเรียกอะไรไม่ปฏิปต่อนะแบบไม่ค่อยแบบไม่ค่อย connect กันเท่าไหร่
ใช่ใช่ดูมันไม่เคย ติดต่อไม่เคยคนไหนเท่าไหร่อะเออมันอยู่ก็ทำดีครึ่งหลังก็
อืม
กลับมาทำดีกว่าเดิมอีกอ่ะเพราะว่าดูมันครึ่งหลังก็นาทีสุดเออ
เออ
ครึ่งหลังก็ลิเวอร์พูลเริ่มดีขึ้นอะไรแบบเนี้ยมันยิ่งมันอยู่ที่แบบ
เริ่มกลับมาเริ่มมาบุกมากขึ้น
มันอยู่ได้อะไรแบบเนี้ยเออก็เป็นสิ่งที่ดี
เออ คือผมว่ามันชัดเรื่องของแท็กติกการเล่นอ่ะ
ใช่
คือที่ดันโยบอกว่าดีก็คือว่าทำตามแท็กติกได้ดีคือรูปเกมอ่ะเราอาจจะไม่แมนยูอาจจะไม่ได้แบบเป็นทีมที่แบบต่อบอลได้เยอะกว่าหรือว่าครองบอลเยอะกว่าแต่ว่า
เยอะกว่าเออเออเออ เออ
แมนยูเล่นตามแท็กติกได้แบบชัดเจนมาก
ใช่ใช่ใช่
ยิ่งเฉพาะพอมาตอนหลังที่มาฟังบทสัมภาษณ์ของอโมริมอ่ะ
อืม
คือตอนแรกอ่ะมึงจำได้ไหมที่กูด่าว่าทำไมไม่เอาเชสโก้ลงว่าทำไมคุณย่าลงก่อนซึ่งกูไม่ได้มีปัญหากับเชสโก้
ที่ละใช่ใช่ที่ดาว่าทำไมคนนี้ทำไมเออเออใช่ใช่ อืม
ไม่ได้มีปัญหากับคุณย่าคุณย่าก็ลงได้แต่ในมุมกูคิดว่ามันต้องมีหน้าเป้า
อ่าที่ทำให้กดดันกองหลังสองคนของลิเวอร์พูลอ่ะเออ
ที่ต้องอยู่ตรงนั้น อะไรอย่างนี้แต่ว่าวิธีการของอโมริมก็คือว่าเขาไม่อยากให้ศูนย์หน้า ไปฝังอยู่กับโกนาเต้กับฟานได
กับบันได
ต้องการให้ศูนย์หน้าแบบขยับลงมาร่วมเล่นเพื่อจะได้แบบสองคนนั้นจะได้ทำงานยากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเป็นวิธีการที่ถูกต้องแล้วก็ทำไมถึงเล่นแต่บอลยาว
เออเออ เออ
ก็ต้องการให้สองคนนี้ ขึ้นโหม่ง
เยี่ยม อืม
แล้วก็เก็บบอลสองเล่นอะไรเงี้ยซึ่งมันแบบวิธีการ
เก็บบอลสอง อืม
มันค่อนข้างชัดแล้วก็ รับก็รับ compact หน่อยแล้วก็หาจังหวะโต้อะไรเงี้ยซึ่งมันทำได้ตามแท็กติกแล้วก็
คอมแพค ใช่
ผมว่าการเปลี่ยนตัว วันนั้นน่ะ ของอโมริมมันทุกอย่างมันถูกต้องหมดเลย
ถูกต้องอ่ะเออ
เปลี่ยนอามัดออกหลายๆคนก็บอกว่าเฮ้ยต้องการเกมรับมากขึ้นผมว่าไม่ใช่ผมว่าเขาต้องการที่จะ
อืม อืม
save อามัด
อืมอืม
เพราะว่าเขาบอกว่าตอนนั้นเนี่ยมันเป็นการต่อสู้กันเรื่องของ1 ต่อ 1ตลอดเวลาและอามัดมันโดนใบเหลืองใช่ไหมป่ะที่มันสไลด์ที่มันเกือบโดนใบแดงอ่ะ
อืม เอออ่าใช่ใช่ที่มาสไลด์อ่ะอ่าใช่ใช่ใช่
สไลด์แล้วเปิดไปอ่ะแล้วมันโดนใบเหลืองไปแล้วเขาก็เลยกลัวว่า
เปลี่ยนดีกว่า
เดี๋ยวถ้าอามัดอยู่อ่ะ แล้วพอต้องไปดวล1-1กันอีกเกิดมีจังหวะที่ต้อง
ใช่ใช่ก็จะเป็นก็จะมีเออเออใช่ใช่
สไลด์อีกเดี๋ยวโดนอีกเหลืองนึงอีกอะไรเงี้ยก็เลยเปลี่ยนออกไม่ใช่ว่าต้องการเกมรับมากขึ้นหรอกผมว่าไม่ใช่อย่างนั้น
อ่าอ่าอ่าใช่
มันเขาบอกมาแล้วว่าเขาต้องการแบบนั้นก็เลยเปลี่ยนออกเพราะอามัดก็ไม่พอใจเขาเลยเปลี่ยนออกเร็วเปลี่ยนออกนาทีที่ 60
อืม อืมใช่ใช่ก็ดูมันไม่โอเคอะเออก็เข้าใจได้เพราะว่าเป็นเกมใหญ่ไงผ้เล่นมันนะมาแต่อยากเล่นแล้วก็ช่วงนี้ความมั่นใจด้วยเออกำลังมาเพราะว่าล่าสุดไปเล่นที่ไอเวริโกสก็เข้ารอบไปโบโลด้วยเออความมั่นใจก็สูงอยู่คิดว่าจะเล่นใช่ยิงฟรีคิกก้ด้วย
เออ ใชู่ เออ ความมั่นใจกำลังมา ทีมชาติ เออ เออ ใช่ยิงฟรีคิกเข้าอะไรด้วย แล้ววันนั้นก็เล่นดีด้วย
ดีดีดีบัถ้าดูอโมรินมันปกติก็เขาทำอะไรก็ดูแบบไม่ดีอะแต่ล่าสุดอะทุกอย่างที่เขาทำมายิ่
เออ เออใช่ เข้าล็อกหมด
งมากวายก็ กูบ่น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 อยู่อ่ะ
เออแม็กควายก็บอกว่าทำไมมาเอาแม็กควายลงวะ
ก็ยังใช่ทำไมเอาลงอ่ะจริงๆก็สุดท้ายก็แบบ
มึงด่าตั้งแต่เริ่มยันเลิก
ไม่ก็ ผมยอมรับให้เขามองเข้าก็ผมยอมรับจบเลย
เออ ก็จบ เออจริงๆก็ด่าแล้วก็เห็นว่าแม็กควายแม่งมันในเกมมันยืนตำแหน่งไม่ค่อยถูกอ่ะ
ใช่ ใช่ใช่ไม่ถูกอ่ะเออบัตอันนี้เป็นเรื่องจริงนะ
แต่ว่าเออ ใช่
ที่เราเห็นอยู่ที่เราดูอยู่อ่ะดูแบบ มียินตำแหน่งถูกต้องช่วงที่รับบอลช่วงที่ไม่มีบอลนะก็เราดูแปลกๆเพราะว่าเราเชียร์มันอยู่กลัวว่า
เออ จะเสียประต
ช่วงนั้นอะจะเสียประตูอ่ะเออเออสุดท้ายก็ไม่เสียก็โอเค
ู เออ ใช่แล้วก็มายิงประตูชัยด้วย
ก็ ใช่สุดท้ายก็ยิงประตู
แล้วก็เขาอะสถิติการเคลียร์บอลจากลูกหัวของเขาอะก็ถือว่าเยอะสุดดีสุดพอๆกับเอเดลิกเหมือนกันซึ่ง
อืม เยอะสุดอ่ะเออเออ ว่าหมายความว่าดีอ่ะเออ
มันก็ดีแต่ว่าในมุมที่เราเห็นบางจังหวะ
อืม
มันไม่ควรจะไปอยู่ตรงนั้นลูกที่กักโปหลุดไปอะ
เออเขายิงอย่างอยู่นู่นเลยเออมึง
แล้วไปยิงขวาชนเสาอะ ที่มันเป็นหลบเดลิกเข้ามา
เออ
แม็กควายแม่งอยู่ข้างนอกอะไป
เออไปอยู่นู่นเลยรอ
mark ซาร่าอยู่มั้ง
มาร์คซาร่าอยู่อันนี้จะยิงประตูแล้ว
บอลเขาจะยิงอยู่นะ18 หลาถ้าที่วิ่งตัดเข้ามาเพื่อมา cover เพื่อนไม่
ใช่ก็มาช่วยหน่อยอ่ะเออ
ตำแหน่งที่ถูกต้องของเซนเตอร์ถือว่า
ใช่อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราดูก็ดูแปลกๆอะแค่เรา
แม่งมาอยู่ข้างนอก เออ
ไม่ได้ พูดแบบให้เขาดูแย่นะแค่เราดูว่าแปลกๆอ่ะเออทำไมเป็นแบบเนี้ยเออใช่
เออแต่แค่รู้สึกว่าเออมัน ทำไมไม่เป็นไปตามที่แบบนั้นวะเซนเตอร์อะไรอย่างเงี้ยฮะ
ไปก็สุดท้ายก็ชนะก็ทุกอย่างดูดีไงขอให้หมัดหน้าให้แบบ
ใช่ เปลี่ยนแล้วก็เปลี่ยนตัวแบบคาเซมิโร่เนี่ยเล่น60นาทีออกเหมือนกัน
อือหือ
หลายคนก็บอกว่า เออ เหมือนแบบนู่นนั่นเพราะคาเซมิโร่ต้องยอมรับว่าตอนนั้น60นาที เหมือนเป็นตะคริวขึ้นด้วยแล้วสไลด์ลูกนั้นก็โดนใบเหลืองด้วย
ดูมันตะคริวขึ้น ใช่ใบเหลืองด้วย
แล้วตอนทีมชาติเนี่ยเขาเล่น90นาทีทั้ง2เกม
อืม
บินมาที่เอเชียเพราะฉะนั้นเนี่ยร่างกายก็คงไม่ได้แบบฟิต 100% เพราะฉะนั้นเนี่ยเปลี่ยนออกมาเอาอูกาเต้ลงไปเนี่ยก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีเพราะอูกาเต้ลงไปก็มี
ก็แบบไม่ได้ฟิต 100% ที่ดีดี
passion ที่จะเล่นในเกมวิ่งตัดวิ่งอะไรได้แล้วก็เปลี่ยนแบบพวกโยโร่ลงไปไมนูลงไป
อืม มันดูลงมาด้วยเออ
ทุกคนแม่งแบบว่า เหมือนพร้อมทำงานกันหมดเลยอะทุกอย่างมันลงตัวหมดดอกูว่าใครว่าไม่ค่อยดีพอลงไปสุดท้ายก็โอเคมีจังหวะที่ฟ
อ่า ใช่ใช่ ช่วย
ริมปงผ่านได้จังหวะนึงแต่หลังจากนั้นก็ผ่านไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม อืมอืมอืม
มันซึ่งมันดูแบบมัน passion มันสูงโอเคเกมนี้ผมว่า เริ่มเห็นถ้าเป็นแบบนี้แล้วภาพที่เราเห็นนะ
อืม
ผู้รักษาประตูอย่างเงี้ยแลมเมนส์อย่างเงี้ย
อืม
จากที่แมนยูเคยผู้รักษาประตูเคยแบบผิดพลาด
มีปัญหาเออใช่ใช่เออเออ
สร้างความกดดันให้ทีมตัวเองอย่างเงี้ย แลมเมนส์ผมรู้สึกว่าเขาเล่นง่าย แล้วเขาโฟกัสกับเกมตลอด
ใช่ใช่
คือเหมือนกับสมาธิตลอดอะ
ใช่แล้วก็
แล้วเขาไม่ทำให้ตัวเองอยู่ในสถานการณ์ที่ต้องโดนกดดันเลย
ใช่ใช่เราก็ดูทุกครั้งเออลิเวอร์พูลมีโอกาสเขาช่วยได้เซฟได้อะเข้าใจไหม
ช่วยได้เออใช่
มันที่ผ่านไปเวลา ทีมตรงข้ามสร้างโอกาสก็ยิงก็เข้าเข้าใจไหมแต่แม้ความมั่นใจของนักบอลนะมัน drop ลงด้วยอ่ะ
เออใช่ เออของเพื่อนร่วมทีมเออ
ใช่มันเออจะคิดว่าเออคนเดิมอีกแล้วเหรอเอออีกแล้วแค่ยิงแค่เนี้ยก็เข้าอีกอ่ะ
เดี๋ยวปัดเข้าเดี๋ยวรับเข้าเดี๋ยวพลาดเออ ใช่ใช่
อะไรแบบเนี้ยตอนนักบอลเริ่มมีความรู้สึกแบบนี้กับประตูตัวเองอ่ะคุณจะแย่
ก็แย่แล้วนะเออถือว่าไม่ดีแล้ว
แย่มากบัตรล่าสุดเราก็ดูทุกครั้งลิเวอร์พูลแบบสร้างโอกาสมาก็ยิงก็อันนี้เซฟได้อ่ะเออแต่แม้แบบดู
เซฟได้เออ ออกมาบล็อกลูกซาร่าทำให้ยิงออกไป
ใช่ซาร่าด้วยเออ
ลูกอีซักยิงติดขาเงี้ย
เออติดขาด้วยเออ
ถ้าเป็นโอนาน่า
เออคนนี้เขา
มึงเชื่อไหมโอนาน่าแม่งจะใช้มือเซฟไว้แล้วพุ่งไม่ทัน
ใช่ แล้วก็ลาน่าชอบออกมาแบบนี้เข้าใจไหม
เออ
ดิเขาแบบก็ดูจากเกมล่าสุดก็โอเคบัตรขอให้หมัดหน้า
อะไรอย่างนี้ ผม แล้วยิ่งหลังเกมอ่ะเราเห็นภาพที่แบบนักเตะเข้าไปกอดกันเพราะมันชนะใช่ไหม
อืมอืม
มันเห็นถึงความสัมพันธ์ในทีมที่ผมว่า
มันดี
มันยังดีอยู่อ่ะมันแน่นแฟ้นมากขึ้นแล้วทุกคนแบบ
เออเออเออมันดีมันไม่แย่
ภาพหลังเกมเข้าไปห้องแต่งตัวไปดีใจกับแม็กควายอะไรอย่างเงี้ยซึ่งแบบ
มันแบบ อืม อ่าอ่า
ผมว่าเป็นภาพที่เราไม่ค่อยได้เห็นแบบนี้อ่ะ
อืมอืม
พอเราเห็นแล้วรู้สึกว่ามันเหมือน ทุกอย่างมันลงตัวหมดอ่ะทีนี้ผมจะรอดูว่าแมตช์ที่เจอกับไบรตันเนี่ย
อ่า จะเป็นยังไงอ่ะ
แมตช์นี้จะเป็นแมตช์ชี้ชะตาว่าไอ้จุด turning point ที่เราชนะลิเวอร์พูลได้อะในบ้านในแอนฟิลด์เนี่ย
อืมจะเป็นยังไง
มันจะไปต่อได้ไหมถ้าสมมติชนะไบรตันในบ้านตัวเองได้
อืม อืม
ผมเชื่อว่า มันก็มีโอกาสไปต่อได้เพราะ 5เกมเหล่านี้ที่เรา
ไปต่อได้ก็จะมา
ดูกันอ่ะ มันถามว่ามันยากไหมมันก็มีเกมยากแต่มันไม่ได้ยากเกินไปถ้าสมมติเราเล่นแบบคงแบบ
อืม
passion แบบนี้ไว้ได้นะผมว่ามันจะดีมาก
เออเออเออ มันอยู่รู้ว่าเป็นเกมใหญ่อะเขาเล่นแบบนี้มันที่ซอพูด
อืม อืม
รอดูกับไบรตันจะเป็นแบบไหน
ใช่ไบรตัน
ไบรตัน
ที่เหมือนไอ้ไบกอนป่ะที่ฉีดสเปรย์ป่ะสเปรย์ฉีดยุง
ผมคุย ผมคุยภาษาฝรั่งเศส
อ๋อฝรั่งเศสเรียกว่าอะไร
ไบรตัน
อ๋อฝรั่งเศสเรียกไบรตันโอเคโอเคโทษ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 
โอ้โห แม่เก่งกูอีกอะ
ขอโทษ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 ต่อต่อต่อ
ไม่ถ้าเขาเล่นแบบนี้วิธีการ press วิธีการเล่นอะถ้าเล่นแบบเนี้ยเออก็จะดูโอเคจะดูดีอะแต่
passion อะไรเงี้ย
ก็จะดูว่าจะเป็นยังไงก็ลองดู
ใช่เพราะตอนนี้ต้องบอกว่าเราตามลิเวอร์พูลแค่2คะแนนเองนะ
ใช่
เราอยู่อันดับ
แค่ส่งคะแนนอ่า
2 คะแนนเราอยู่อันดับ9อ่ะก็จริงแต่เขาอยู่อันดับ4มั้ง
อ่า อ่าหมายความว่าถ้าชนะก็มีสิทธิ์ที่ขึ้นไปนู่นนะ
ก็ไม่รู้อ่ะเรา
อ่า
ไม่ต้องหวังอะไรตอนนี้เราหวังแค่ชนะแต่ละเกมไปก่อนผมว่าอย่างงี้ดีสุดละก็เดี๋ยวรอดูแล้วจะเป็นไง
เออ เออก็รอดู
ก็ถือว่าประสบความสำเร็จแล้วสำหรับแมนยูก็ลบสถิติได้ที่ไม่ชนะในแอนฟิลด์มา9ปี
เออ
แล้วก็แบบ
รอดู
ผมว่าตอนนี้นักบอลทุกคนเหมือนมีความมั่นใจเพิ่มขึ้นอ่ะ
ใช่บัตร
แต่ขอให้เล่นแบบนี้เลยนะ
เออเออใช่นี่ไง
แบบนี้เลยทุกเกมเลยคือแบบไม่ใช่ว่าเจอลิเวอร์พูลแล้วมึงต้องมีถึงมีพลังแฝงอ่ะ
เออเราก็ไปเจอ
ไปเจอไบรตันก็เล่น
ไบรตันก็จะลงมาอีกอ่ะเออก็เหมือนเดิมอ่ะ
เหมือนเดิมไม่เอานะ มันจะเสียของเปล่า
เราไม่รู้จะเป็นยังไงนะขอให้
ขอ
<laughs> ขอให้มันแบบมันลิเวอร์พูลนี่แหละเออ
ให้มัน แม่งขอให้เป็นแบบนี้ทุกคนแม่งโอเคอาจจะมีข้อผิดพลาดบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ย
<laughs> เป็นปกติอะเออ
แต่มันสุดท้ายมันรวมกันแล้วมัน
มันดู passion ด้วยเออ
passion มันมามันได้ก็อ่ะลองดูแล้วกันขอให้ชนะต่อไปกับ Hot Issue วันนี้ ถ้าให้คุณเลือก Man of the Match คุณเลือกใคร
เออ ผมเรียกกันนี่ไงเออชื่ออะไรวะ กองหน้า
เอมบูโม คุณย่า
ไม่ใช่คุณย่า
เหรอ
ใช่ใช่
โอเคคุณเลือกคุณย่าผมเลือกเอมบูโมเอมบูโมไม่พูดถึงเลย
ผมจะเรียกคุณย่า อ่าใช่โมโมโก้ดีอยู่นะ
เอมบูโมก็ดี ผมว่าเขาดีตั้งแต่ซื้อมาตอนแรกแล้ว
บัตรก็ยิงไม่ได้อะ
โอเคอาจจะยิงได้น้อยอยู่แต่ว่าส่วนร่วมกับเกมหรืออะไรต่างๆผมว่าแม่ง
อืม ก็ได้อยู่เขาพยายามอยู่ใช่
โหดีอ่ะเอมบูโมแม่งดีมากคือแบบดูเหมือนจะอวบๆหน่อยแต่มีความเร็ว
ใช่ใช่ ใช่
แล้วก็วิ่งพื้นที่ดี ลูกเสียง่ายๆแบบ unforced error ไม่ค่อยมีการตัดสินใจดี
อืม
จะยิงจะส่งจะอะไรวิ่งทำทางได้ดีตอนนี้เรามองว่าเอมโมกับอามัดอ่ะมันเล่นด้วยกันได้ละ
ใช่ใช่
คนนึงเข้าไปข้างในคนนึงออกข้างนอกคนนึงวิ่งคนอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันให้กันอ่ะ
เออใช่ ไอ้กันได้อะเราก็เล่นกันได้อยู่ก็ดู
เหมือนมันเล่นมันทันกันนะเซนส์มันทันกันอ่ะ
ก็เริ่มเริ่มเข้ากันอ่ะเหมือนที่เราบอกอ่ะก็ต้องใช้เวลานิดนึง
นี่เดี๋ยวทีนี้ก็รอทางซ้ายหน่อย
อืมก็ไม่รู้มันจะเป็นยังไง
รอดอกูรออะไรพวกนี้หน่อย
เออ
ลุกชอที่ใครว่าจะเป็นบ่อเป็นบ่อก็ไม่บ่อนะ
โชว์โอเคนะ
ผมว่า
โอเคนะดูมันโอเคนะดูแบบดีอ่ะ
เขา เป็นผมว่าเขาเป็นคนที่แบบว่ามีความคามอ่ะความนิ่งอยู่พอสมควร
อืมอืมดังนิ่งอ่ะเออความใจเย็นด้วย
ต่อให้คนจะด่าเขาใครจะเป็นยังไงเขาก็ไม่สนใจเขาก็เล่นของเขาไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย
เออ ก็ตามหน้าที่ของเขาแบบเราไม่ได้เห็นแบบเด่นมากแต่สิ่งที่เขาทำก็สำคัญมาก
แบบ ใช่
เขาทำให้กองกลางอยู่แบบนิ่งมากช่วยเกมรับดีมากด้วยเออ
เออ ใช่อีกคนนึงก็เดลิก
เดลิก
นี่แข็งเลยช่วงนี้คือแบบ
ใช่ไม่น่า
2-3 เกมหลังนี่คือแบบโอ้โห
จะโอกลับมาแบบดีแหละเออดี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 
ดีเลยอะ ผ่านไม่ได้ซ้อนอะไรลูกพลาดอะไรไม่ค่อยไม่มีแล้ว
เออสไลด์นู่นนะเออเออใช่ดูดี
ลูก หัวนี่ 100% เลย
ดีดีดี
คาเซมิโร่ ผมว่าตอนนี้ ผมอยากให้ใครก็แล้วแต่ที่จำได้ไหมว่าตอนที่เขาโดน แมตช์ที่เขาเจอลิเวอร์พูลอ่ะ
อืม
ที่เขาทำพลาด2ลูกแล้วแพ้ 2-0 ในบ้านที่เป็นเทนฮากอ่ะจำได้ป่ะ
เออ อืม อ่าอ่าอ่า
เจมี่กาลาเกอร์บอกว่า คาเซมิโร่ควรจะเลิกเล่นฟุตบอลได้ละคุณควรจะหันหลังให้ฟุตบอลได้ละ ก่อนที่ฟุตบอลจะหันหลังให้คุณ กูจำได้เลย
อ่า
กาลาเกอร์มึงเห็นไหม ล่าสุดเนี่ยมันเล่นเป็นยังไงคาเซตอนนี้เป็นตัวหลักแล้ว
เออ
ชนะที่ต่อหน้ามึงด้วย
<chuckles>
ช่วยแบบใครได้เอากับคำพูดนั้นกลับมาหน่อยผมจำได้เลย
ใช่มันดูกาซิมิโร่จริงๆก็เป็นผู้เล่นที่ช่วยได้เยอะอยู่อ่ะเยอะมากเพราะว่าจากประสบการณ์ที่เขามีด้วย
ใช่
แบบผมคิดว่าทีมมันอยู่อ่ะใต้อยากยินแบบนี้ยาวๆอ่ะน่าจะต้องการให้คนมา
มาช่วยตรงนี้นะ
เตรียมตัวเข้าใจไหม
แบบมารอไว้หน่อย
ใช่มารอไว้ก่อนเพราะว่าดูสไตล์เขาว่ามันผมดูว่าเขาช่วยได้เยอะอยู่
ใช่ประสบการณ์
สไตล์ของกาซิมิโร่แบบเป็นความคิดของเขาเป็นกูเป็นผู้เล่นที่ต้องตัดกูต้องตัด
ก็ต้องตัดใช่ทุกถึง
เข้าใจไหม มันจุดจังหวะคุณต้องตัดอ่ะใช่
ทำไมถึงเห็นว่าการสไลด์อะไรเงี้ย เราผมเข้าใจนะแต่บางคนเขาไม่เข้าใจเว้ย
ใช่ใช่นี่เป็นสไตล์ของเขาอ่ะใช่ใช่
ทำไมต้องสไลด์วะ
เออเออใช่
ทำไมต้องนี้ทำไมน่าเล่น
ใช่ใช่
ก็เขาเป็นตัวตัดเกม
ใช่ใช่เป็นความคิดของเขาที่ เพื่อนกูเสียบอลกูต้องตัดอ่ะเข้าใจไหมแต่แม้ใช่แต่แม้บางทีอะจังหวะแบบเขาไม่ได้อ่านดีๆอ่ะบางทีเขาอยากเข้าไป
ใช่รอยคีนก็สไลด์ มันเป็นธรรมชาติของเขาที่แบบเอ้ย
ธรรมชาติของเขาอ่ะ
ตำแหน่งกูต้องตัดอะไรอย่างนี้
ใช่ใช่ที่ต้องตัดอ่ะเออมันจริงๆเขาช่วยได้อยู่ช่วยได้เยอะอยู่เยอะอยู่
ช่วยเพราะว่าผมรู้สึกผมว่าคาเซมิโร่เนี่ยช่วยมาได้ตั้งนานแล้วแต่แค่อาจจะด้วย
อืมฮึ จังหวะที่แบบเออ
บางปีเนี่ย pre-season ไม่พร้อมสภาพร่างกายยังไม่ค่อยดีอะไรเงี้ย
อืม เราก็เจ็บบ้างหายกลับมาก็เจ็บบ้างอะไรแบบนี้
คนก็เลยมองว่าแบบอายุเยอะแล้วเล่นไม่ได้ผมว่าเล่นได้คาเซมิโร่อ่ะจนทุกวันนี้เขาพิสูจน์เห็นแล้วว่าเนี่ยเขายืนมา 2-3 เกมเนี่ยเป็นตัวหลักยิงคู่กับบรูโน่อ่ะ
อืม อ่า
เขารู้ว่าเขาต้องเล่นแบบไหนอ่ะเพราะฉะนั้นเขาก็
เราก็อันนี้เป็นเรื่องที่ดีที่ดึงบรูโน่มาอยู่กับเขาเพราะว่ากาซิมิโร่บางทีก็อยู่คนเดียวพยายามเล่นบอลยาวมึงไม่ใช่หน้าที่ของมึง
ใช่ ไม่ใช่ที่
ตั้งแต่บรูโน่อยู่ข้างๆเขาอะเออก็ตัดก็ให้ตัดก็ให้บรูโน่จัดการนะก็ดูแบบดีอะ
ได้มาก็ให้บรูโน่ให้บรูโน่ใช่ใช่ใช่ ตอนนี้เหมือนผมว่าแมนยูเริ่มจะลงตัวมากขึ้น
อ่ะก็ดู
มันเห็นชัดมากขึ้นคือบรูโน่ บทบาทไม่ต้องเยอะมากแล้ว
อืม
คาเซมิโร่ไม่ต้องทำอะไรเยอะเมื่อก่อนคาเซมิโร่ต้องเติมขึ้นไปโหม่งใช่ไหมขึ้นไปยิงไม่ต้องแล้ว
ใช่เต็มไปนู่นนะเออใช่ใช่
ประคุมตรงกลางไว้เพราะข้างบนมันทำได้แล้วไง
ใช่ใช่
อิโมโม่ทำอามัดทำเดี๋ยวคุณย่าทำเดี๋ยวเชสโก้อยู่อะไรเงี้ยมันเริ่มได้กันหมดแล้ว
ตามมา มันเล่นได้แล้วอ่ะเออ
เป็นเมาส์มาด้วยช่วยกันอะไรเงี้ยมันก็ทำให้แบบค่อนข้างลงตัวข้างหลังก็ตอนนี้
ใช่
ก็ดีแล้วตอนแรกคิดว่าเอ้ยแม็กควายจะเป็นปัญหาหรือเปล่าก็ไม่เป็นใช่เพราะคิดว่าโยโรต้องเล่นอะไรเงี้ยโยโรก็ลงมาก็พร้อมช่วย
อืม อืมไม่เป็น ก็ได้อยู่อ่ะเออเออก็ได้
ดาโลแต่ดาโลนี่ก็ปัญหาเหมือนกันไอ้ตัวนี้ไม่พัฒนา
มันเป็นอะไรกับดาโลเนี่ย <chuckles>
สักที ไม่พัฒนาสักทีอ่ะกูถามจริงๆอ่ะ
เออ
ถ้ากูถามว่าใครที่เล่นแย่ที่สุดกูจะบอกว่าเป็นมันแล้วนะดาโลอ่ะ
<chuckles>
เคลียร์บอลเข้ามาให้เขายิงกี่ลูกกูถามมึงหน่อย
ใช่แต่เราเห็นอยู่เลย <chuckles>
ลูกแบบเดิมๆมึงเคลียร์เข้ามาตรงกลางแบบไหลมาให้เขาเลยอ่ะ
เออมันเป็นกล้องหลังด้วยอ่ะเออใช่มันเป็นกล้องหลังอ่ะไม่ควรเคลียร์ตรงกลางอ่ะเออ
เฮ้ย timing วิธีการที่มึงจะแค่มึงเตะให้มันโด่งๆลอยๆแบบจะยากอะไรวะมึงก็เตะแม่งหวดเข้าไปแบบไอ้ลูกครึ่งหลังก็เตะแม่งแป๊กอะไรเงี้ยอันนี้ก็เลยรู้สึกว่าแบบไอ้เชี่ยมัน
ใช่ใช่ ใช่ เออ มันไม่ได้อ่ะเออเป็นกล้องหลังด้วยไม่ควรเคลียร์บอลแบบเนี้ย
ไม่ได้แล้ว ขึ้นตอนนี้ก็ไม่ต้องขึ้นแล้วไม่ต้องขึ้นคิดว่าเกมรับจะดีขึ้นก็ยัง
มึงคิดว่าเขาไม่ขึ้นอ่ะ เดี๋ยวมันดาวเขาจะไปอำขึ้นอีกเลย
เดี๋ยวไปอีก แล้วตอนหลังก็ไปอยู่ทางซ้ายอีกอะไรอะไรอีกไม่รู้ไปหมดมั่วไปหมด
เออ ไม่ก็ขอให้
อ๋อตอนแรกอยู่ซ้าย
ใช่แบบเนี้ยเออแล้วเราเปลี่ยนไปขวา
ก่อน ใช่ป่ะแล้วก็พออามัดออกดอกูมาแล้วไอ้นี่ไปนู่น
เออ โดกูมานี่ไปนู่นนะ <chuckles> เออ
ก็ประมาณนี้แหละนะ
อืม
ก็ถือว่าเป็นแมตช์ที่ยอดเยี่ยมของแมนยูแล้วกัน
ใช่ใช่
แฟนแมนยูก็เอิดๆได้ตอนนี้
เออตอนนี้กูแอกได้
ลบสถิติไปแล้ว9นัด9 ปีที่ไม่ชนะ
แอกได้อยู่ตอนเนี้ยเออ
แล้วตอนนี้แล้วก็
แอกได้อยู่
ถึงเวลาของพวกเราจะเฉิดฉายบ้างเว้ย
เออ
ใส่เสื้อแมนยูให้
ให้เห็นหน่อยเออ
ทั้งสัปดาห์ไปเลย
เออ
แล้วถ้าชนะไบรตันนี่ใส่อีก
เออ
จริงๆอย่างกูหวั่นใจแบบไบรตันอ่ะ กูกลัวแม่งแบบ ล้มไม่เป็นท่าอีกแล้วอะสะดุดขาตัวเองล้มอีกอะ
ไม่ก็ดูจากเกมล่าสุดนะจริงๆเขาต้องมีความมั่นใจด้วยแล้วก็กลับมาเล่นอยู่ในบ้าน น่าจะจริงๆมันที่ตัวเองบอกว่าเห็นว่าคนนั่งมึงอ่ะเออกูลืมอ่ะที่มึงพูดอ่ะ
ตัวเองเหรอ ตัวเองหาเลย
ที่มึงพูดว่านักบอลดูดีใจเข้าไปนู่นอ่ะ เขาต้องการอ่ะอยู่รู้เหรอมีช่วงหนึ่งต้องไม่ชนะเสมอแพ้อะไรแบบอยู่มีความรู้สึกแบบ
ต้อง มัน
กูอยากชนะบ้างไงให้คนได้รู้สึกว่าแบบเออเราอยากนะ
มัน ปลดปล่อย
ไม่ใช่แค่ช่วงนี้ไม่ได้อะแค่เราอยากชนะ
ใช่
บัตรออกมาแบบนี้ผมคิดว่าแมตช์หน้าก็ต้อง
ต้องเอาแล้วต้องเอาแล้ว
เขาอยากได้ feeling แบบนี้อีก
ล่าสุดอะวันนี้กูเห็นภาพตอนที่เขานักบอลกลับมาสนามซ้อมอะ ทุกคน happy ยิ้มแย้มไอ้เจ้าป้าแบบแม้กระทั่งคนไม่ได้ลงทีหลังก็
ยิ้มดีใจเออเออ เออ เออ
happy อย่างเงี้ย
โกว่าพี่มากว่ามาแล้ว
ก็รู้สึกว่า แม่งแสดงว่ามันโอเคได้นะ
เออมาว่ามาแล้วมาแล้ว
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็อยากให้ทุกคนให้เครดิตกับรูเบนอโมริมบ้าง
ใช่ก็
จากที่คุณด่าเขาเยอะๆเนี่ยแท็กติกบางทีไม่
ต้องใช้เวลา
work บ้างการเปลี่ยนตัวช้าเร็วเกินไปเปลี่ยนไม่ถูกคนบ้างเนี่ยแมตช์นี้มัน work แล้วมันเป็นแมตช์ที่แบบชนะลิเวอร์พูลด้วยเพราะฉะนั้นให้เครดิตอโมริมหน่อย
ใช่ ใช่ก็ต้องลองดูมันหน้าเออเอาใจเย็นดีเอ
อยู่ยาวไปเลย3 ปี <laughs> ก็เซอร์จิมบอกแล้วให้อยู่ 3 ปี
อ ใจเย็นดี <laughs> รอดูว่าต่อไปจะเป็นยังไงอ่ะเออรอดู
ไปทุกคนรอดูครับเจอไบรตันเดี๋ยวเราว่าอีกทีนึงเป็นยังไงไปครับพอที่ชูไปแล้วครับวันนี้ผมจะโยกไปแล้วบ๊ายบาย
bye bye 2-1